เสื้อแดงต้องสักเกียรติอยู่ในน้ำเงิน โดนพามากับ
อยู่ไหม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  อยู่โอ้โห ดับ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  โอ้โห เออซ้ายมาฉลองซ้ายอาภาหรือเปล่า
โอ้ โอ้
ซ้ายอาภาหรือเปล่า
โอ้ย โอ้ยเล็กลายเสือ
โอ้
โอ้
นับไม่นับ
โอ้ยซ้ายดีเลย
โอ้
โอ้โอ้โหโอ้โห
ยังอยู่ครับ ยังอยู่ครับ โอ้ยซ้ายอะซ้ายอาภาอีกแล้ว เออ อย่านะอย่านะ
เอาละเอาละดู
เดือดอีกแล้วเดือดอีกแล้ว
เดือดอีก
เดือดอีกแล้ว อ่าสงสัยสงสัยจะคิดถึงไอ้หัวเอกมันจะดีหรือเปล่า
มวยไทยแล้ว
โอ้ยอะไรวะพี่มวย นี่ชุดมรดกวัดพิบูลนะชุดมรดกวัดพิบูลนะ ไม้สักครับ ไม้สักครับ ไม้สักครับ
ยังไปได้ โอ้ยอะไรก็เทไม่ได้ อะไรนี่อะไรนี่ อะไรนี่
โอ้มา จอยจับช่องเจ็ดได้ไหมไอ้เจ้าไม้สักครับไอ้
เพชรตัดเพชรเพชรเจอเพชรเลยครับ นี่โอ้ย อ้าวอ้าวจะเป็นยังไงเพชรบุญมีเจอแข้งขวาโอ้ทำท่าไม่ค่อยดีครับ เอาเลยครับแข้งขวาเจอสายคืน ไม่พลังเอาแล้วเข่า เพชรพนมทอง เนี่ยกลางขาไว้ เพชรบุญมีซ้ายวันนี้ซ้ายจะสำเร็จผลไหม เอาแล้วโดนหมัดแม่เพชรบุญมี เอา โดนไปสองหมัดครับ
โอ้โหจนจนดีใจเหลือเกินครับ
เอา เอาแข้งล่างไปก่อนครับเพชรบุญมี โยกขยับเข้าไป เอาแล้วแม่ตะวันขึ้นบนครับ แม่เพชรพนมทอง ขวางขวางไม่ได้บังเอา อยากจะสะพัดแยกก่อนครับ เอาแล้วครับ นี่พยายามจะใช้ศอกครับ เพชรบุญมี ต่อยหนึ่งสองตอนนี้ เรา เอาละครับ รายการนี้แข่งไม่ถือว่าผิดนะครับ เอา ดูครับ แม่ยังแข็งแรงครับทำอะไรไม่ได้ครับทศวรรษแรกครับ แม่ดูลูกมะนาวครับ ของเพชรบุญมี ได้มะนาวไปหนึ่งลูกแล้ว โอ้ย เอาแล้วแหมเพชรบุญมีก็บวกหมัดบวกศอกนะครับ
โอ้ กรรมการชุบร้อยตำรวจเอกโรจน์วัฒน์สุขศรีตัดสินหกสิบเก้าที่โรงงานขจัดนะครับ
เอาละครับ
อำเภอรัตนบุรีนะครับ
ดูครับความมันบนเวทีครับพี่น้อง มาดูว่าเพชรพนมทองผู้มาเยือนครับ จะขอชัยกลับบ้านได้ไหมวันนี้ แล้วก็เพชรบุญมีครับฐานะเจ้าภาพวันนี้ เอาชนะได้ไหม เอาแล้วเจาะยางเจาะยาง เพชรบุญมี ต่อยมาเอาแล้วครับเข่าของเพชรพนมทองขวาแล้ว ตี เอาแล้วครับ นี่เพชรบุญมีเริ่มซอยเข่าแล้ว นี่
โอ้โหดูครับเพชรบุญมีเจ้าบ้านนี่ ทีมงานอาจารย์สนิทมีเพชรกิเกตอ้าวนี่เพชรกิเกตมาลุ้นมาลุ้น โอ้ยเอาเอานี่ครับสอง โอ้โห โอ้ยเอาคืนครับลูกชายคุณต้อง ครับ นี่จากเทศบาลแหลมมุกครับกาบเชิง นี่เสียเกียรติทนายเอ อ้าวผู้ช่วยจุ๊บครับมาลุ้นมาลุ้นครับนี่ครับอาจารย์ตกครับ พนมทองสิโสกรอกับคุณพ่อครับเชียร์อยู่ที่มุมน้ำกันพอโอทีครับ
ครับ เอามาดูครับเจาะยา ตีแข้งขวา โอ้ยยัดซ้าย
ยก
เอาเข่าของเพชรพนมทอง
ยกสามารถดีตั้งไม่ติดแล้วครับ โอ้ท่านสนองชัยบุญรพรครับ โอ้ลุ้นครับ แหมมวยดีครับมวยดี
เพชรบุญมีเจอแข้งขวาแม่เพชรพนมทองดูครับเข่า เพชรบุญมีตีได้ไหม นี่ เอาเข้าเชือก ดูครับตอนนี้อยู่ในช่วงคู่สำคัญคู่แรกนะครับ โอ้ สำหรับสามคู่เลย เรียกได้ว่าเข้าสู่สภาวะปกติ เอาครับคล้องตี แข้งซ้าย เพชรบุญมีตีขวา เพชรพนมทอง เอาดู เพชรมาพักเลยครับ เพชรบุญมีค่อยๆขยับเข้าไป เอาครับเกาะใน แข้งขวาลำตัว เพชรบุญมีซ้ายหน้าซ้ายขวาเอาครับขวากับซ้าย แม่คนละที
โอ้ยต้องยอม
โอ้ย
ต้องยอมรับนะครับคู่นี้ครับ
แข้งขวาของเพชรพนมทอง อ่าพักก่อนครับ
อุบลครับ การันตีความมันครับยี่สิบยี่สิบสิงหาเจอกันที่ค่ายมวยตุ้งสุวัฒน์จังหวัดคลองตันครับพอเอาจริงครับ
โอ้ ดูนะครับแข้งซ้ายแข้งขวา
โอ้ยยกสี่ยกสี่ โอ้เพชรบุญมีแดง อ้าวเพชรพนมทอง สิบพนมทองครับแข้งไหนครับ อ่าผู้ใหญ่เสือผู้ใหญ่เสือ ลุก อ่าเอาไม่ผิดหวังนะ ไม่ผิดหวังนะคู่นี้ครับไม่ผิดหวังครับ โอ้โห ประเภทของใหญ่ครับ โอ้โปรโมเตอร์จุกครับสำนัก
โอ้โห อ้าวเพชรพนมทองลุก ยกสี่ ต่อยลำตัวเพชรบุญมี เอาใครอยู่ใครไป ใครอยู่ใครไป
โอ้โหจะยกแล้วจะยกแล้วจะยกแล้ว
โอ้ยโอ้ ส่งท้ายด้วยเข่าครับเพชรบุญมี ต่อยลำตัวและส่งท้ายด้วยเข่าครับ โอ้ จบเลยครับเพชรพนมทอง แหม
หก แล้วก็เพชรสังทองกับชาโต้ซอก เอาเดินนะ เพชร สังทองในช่วงน้อยๆเนี่ยตอนนี้ยังใช้ความยาวไม่เกิดประโยชน์ขยับขยับ ขวาสองไปก่อน แต่ยุบแล้ว เอาเสียบบอลตูมคืนคืนแล้ว เอา ไปเจอในครับ พยายามขวางครับ เข้าไป โอ้ข้อมือถึง แม่บัดแม่บนไปเรื่อยครับเจ้าไข่มุกแท้ ออกสไตล์ฝีมือครับ ดูแค่แรกปะทะอยู่น้องเข้ามา โอ้มันซ้ายแทงมาก่อนเลยวางด้วยขวา โอ้แรกแข้งเก็บชกจะเข้ายกเอา เออ พอๆกันพอๆกัน โอ้มืดครับ โอ้ลงมาอีกแล้วหมดยกสุดท้ายโอ้ ก็หมดยกสี่ครับโอ้ยกสี่ โอ้โหสองด้านของคนครับ โอ้พอๆกันครับคู่นี้ครับ โอ้วงใน โอ้ศอกได้ครับ เอา เกมบีบไปของเดินครับเดิน ไม่เกี่ยวครับหัวใจครับหัวใจดีครับ ทางด้านของเพชรสีทองครับ โอ้โหซ้าย ไอ้ผู้แพ้ โอ้สายตาดีครับ โดนมัด เสียงเชียร์ยังรออยู่นะ เออวูบครับ ครับ ยกสุดท้ายนะครับ พี่น้องแฟนมวยครับก่อนที่จะประกาศผลนะครับปรบมือดังๆให้กับนักมวยทั้งคู่ครับ แล้วก็ลำดับแรกนะครับเรียนเชิญนะครับประธานนะครับของชมรมมวยไทยอาชีพบูรพาศรีสะเกษนะครับ เสือเก่งบางกันครับคุณสุภเลิกทัพสวยนะครับแล้วก็ รองประธานครับณัฐชัย พมรทองนะครับหรือว่าช่างอ้วนนนคูณนะครับ บนเวทีด้วยครับแล้วก็ รองกิติพงษ์คำแพงครับหรือว่าสารวัตรเดชม่วงเปนะครับเรียนเชิญนะครับเด็กๆลงด้วยเด็กๆแล้วก็ รองอลงกรไกรศรีนะครับครูหน่วย แล้วก็รองสมพร จันลีนะครับหรือว่าเซียนภูทรนะครับเรียนเชิญครับคุณพี่เซียนภูทรนะครับ แล้วก็เรียนเชิญเลขาชนทีสงเมืองนะครับเสียวีนะครับเรียนเชิญนะครับ พี่น้องแฟนมวยครับผลการให้คะแนนอยู่ในมือผมแล้วครับกรรมการท่านแรกครับ อาจารย์ทีเด็ดสายธนูให้แดงสี่สิบแปด ให้น้ำเงินสี่สิบเก้าคะแนน ร้อยตำรวจเอกทิติพลกัญญาสายครับให้ฝั่งแดงสี่สิบแปดน้ำเงินสี่สิบเก้าแล้วก็ร้อยตำรวจเอกวิทยา ลุนศรีนะครับนี่ให้แดงสี่สิบแปดน้ำเงินสี่สิบเก้านะครับผลก็คือแชมป์นะครับนี่ใครทุกแพ้อประเสริฐ
ขออนุญาตนะครับ